เริ่มครับไป
ห้าหนึ่ง
นี่เขามั่นใจมาก
อันนี้อันที่สองอันสุดท้าย
กดแล้วนะครับตอนนี้ถูกหนึ่งภาพ
เอา
น้องปันสู้ครับ
เอางี้เลยเหรอปานเอ้ยปานเอางี้เลยเหรอ
กดแล้วตอนนี้ถูกสองภาพ
สับ
ไอ
พับพับพับ
คือน้องไม่ถามเพื่อนเลยอะ
ไม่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 
สามหกปะ
ฉันว่าไม่ใช่ว่ะ
ลองดูก่อน
เดี๋ยวงงไง
กดก่อนกดก่อนก่อน
ประเด็นเรียง
ตอนนี้ถูกสามภาพ
สุดท้ายเหรอ
สลับอันนั้นเออ
นึกว่านี้สุดท้ายอ่ะ
สลับสลับ ลองกดดูลองกดดูลองกดดู
คุยกับเพื่อนได้
ใช่ปะ
เอ้ยไม่อะไรวะเดี๋ยวก่อน
ลองกันนี่ก่อนอ่ะ
อ๋ออ๋อลองดูลองดู
ตอนนี้ถูกสี่ภาพ
เฮ้ย
ใช่หรือเปล่า
อุ้ยอันนี้สุดท้ายอันสี่กับห้า
ไม่ใช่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 
เหรอเหลืออันถูกแล้วเหรอ
สลับ อันไหนสองอันสอง
เอออันนั้นอันสลับกันสลับกันลองดู
เฮ้ย ไม่มีใครช่วยน้องเลย
ตอนนี้ถูกหกภาพ โอเค เป็นไงหน้าเหวอกันเลย อ่ะเรามาทวนกันนะครับกับที่ได้เลยนะครับปันครับอันนี้ สองพันห้าร้อยสิบสี่ ละครทางผ่านกามเทพ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับแรงเงานะครับนิตยสารดิฉันครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ นี่ละครเพลิงบุญนะฮะอันนี้ไม่ต้องบอกพรีเวดดิ้งนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และก็นี่พรีเซนเตอร์ของโอเลซูเปอร์เซรั่มนะครับยังสวยไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับหน้านี่เด็กตลอดจริงๆเป็นไง เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับและน้องๆทำได้ใน หกสิบเอ็ด วินาที